นึกถึงอดีตสามีบอก แม่เพ็ญก็จะจำมาไว้ใช้ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ เมื่อกี้แม่เพ็ญได้ขึ้นไลฟ์สดชั่วโมงหนึ่งค่ะ เพราะว่าคิดถึงเพื่อนๆ ไลฟ์สดเป็นการทักทายเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆจะขึ้นมาทักทายแม่เพ็ญ <laughs> แต่ก็มีค่ะ มีเพื่อนๆขึ้นมาทักทายแม่เพ็ญเพื่อนๆที่ เป็น FC ที่นั่นแฟนนะคะ ที่เคยขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ คนไหนเขามีเวลาเขาก็มา คนไหนไม่มีเวลาเขาก็ไม่มา อันนี้ก็รู้อยู่แล้วเนาะ ก็ได้พูดคุยชื่นใจมากเลยค่ะ ที่มีเพื่อนๆขึ้นมาทักทาย ก็ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญไม่ได้ไลฟ์สดเป็นประจำ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนแม่เพ็ญก็เลย ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดค่ะ เพราะว่าเอาเวลาส่วนมากออกไปข้างนอก หน้าร้อนจะอยู่ข้างนอก หน้าหนาวจะอยู่ข้างใน นะมันเป็นไปซะอย่างเงี้ย มันก็เป็นธรรมชาติของสถานการณ์เลยค่ะ วันนี้แม่เพ็ญก็จะมาแบ่งปันสถานการณ์ หรือว่ามาพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆค่ะ แม่เพ็ญน่ะไม่ได้ เข้าไปทักทายเพื่อนๆไม่ได้ไปคอมเมนต์แล้วก็ไม่ได้ไปชมคลิป แต่วันนี้เข้าไปรัวๆเลยค่ะ เข้าไปย้อนชม ทุกคนที่ผ่านเข้ามา ชมแล้วก็ให้กำลังใจแม่เพ็ญแล้วก็มาคอมเมนต์ให้แม่เพ็ญนะคะแม่เพ็ญก็ย้อนเข้าไปวันนี้ก็ใช้เวลาทั้งวันเลย นี่ก็บ่ายแล้วแต่ แสงอาทิตย์น่ะยังจ้าอยู่ แต่ยังไม่ร้อนเหมือนเมืองไทยนะคะทุกคนกลางวันนี้ จะ ร้อนอยู่ นะแต่ตอนเช้าก็ตอนเย็นก็ยังหนาวอยู่อากาศเย็นอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะแม่เพ็ญก็จะมาพูดถึง เรื่องนี้แหละ กะว่าจะรีบออกไปข้างนอกเพราะว่าบรรยากาศดีก็ใช้เวลาเยอะมากเลย แม่เพ็ญตอบสายแต่ก็ตอบนะคะทุกคน แล้วก็จะย้อนกลับไปชม คลิปของทุกคนที่แวะเข้ามา อาจจะพูดซ้ำหน่อยบางครั้งนะบางครั้งจำไม่ได้ <laughs> แล้ววันนี้แม่เพ็ญกะว่าจะรีบตอบนะคะ แต่เช้าเลยนะวันนี้ตื่นแต่เช้ามากเลย ไปส่งคุณลุงที่สถานีรถไฟเสร็จแล้วก็มาทานอาหารเสร็จ ทีนี้ก็มาขึ้นไลฟ์สดนิดหน่อยนะคะ ทีนี้ก็มาตอบเพื่อนๆเนี่ยแหละโอ้โหใช้เวลาเยอะมากเลย เพราะว่านานๆเข้าทีเนี่ยใช้เวลามากจะเข้าไปทุกวัน เข้าไปคอมเมนต์ไปรับชมรับตอบทุกวัน แต่มันเข้าไปไม่ถึงแม่เพ็ญก็ย้อนหลังเหมาเอาทีเดียวไปเลย แล้วกะว่าจะให้เสร็จแต่วันมันก็ไม่เสร็จ คิดว่านะคะ คิดว่าจะออกไปข้างนอกนิดหน่อย กะว่าจะมาพูดกับเพื่อนๆก่อนที่จะออกไปข้างนอก แล้วก็จะรีบนะคะ จะรีบพูดกับเพื่อนๆให้เสร็จก่อนที่ตะวันจะตกดิน แต่ตะวันค้างฟ้าอยู่ แต่เพียงแต่ว่าพอตะวันมันต่ำแล้วเงาร่มไม้น่ะมันมาบังนะคะ ความจริงจะออกไปเก็บผัก ถ้าไปเก็บก็เก็บตอนเช้าแล้วก็กลางวัน ทีนี้มันบ่ายแล้วเนี่ยแม่เพ็ญก็รีบๆอยู่ เพราะว่ามันเย็นมา มันดูไม่ชัดนะคะ นี่ค่ะแม่เพ็ญก็มาทักทายก่อนนะคะทุกคน แล้วแม่เพ็ญก็จะเล่าถึงเรื่องที่ FC มาคอมเมนต์เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญได้เอ่ยออกไปคลิปก่อนๆนั้นว่ามีคนมาว่าแม่เพ็ญในเรื่องเต้นมั่ง ในเรื่องการแต่งตัวมั่ง ว่าเราอายุมากอายุแก่แล้วไม่เหมาะสมอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนมาว่าแม่เพ็ญ ด้วยนะว่านุ่งขาสั้นไม่เหมาะสมอายุมากแล้วอะไรเงี้ย แต่การที่จะทำอะไรให้พอใจ ให้มันพอดีกับทุกคนน่ะ มันไม่พอดีหรอก เพราะว่าคนมันเยอะเนาะ คนหนึ่งก็คิดว่ามันไม่เป็นไร คนหนึ่งก็ว่ามันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย การแต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนกัน พออายุมากแล้วก็จะต้องแต่งตัวให้มันเข้าสมกับอายุอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ทุกคนเสมอไปนะคะ เพราะว่าหลายคนก็หลายจิตใจ นะคะ บางคนเนี่ยอายุมากแล้ว แต่ก็อยากจะทำตัวให้สาวเสมอ โดยการแต่งตัว โดยการแต่งหน้าให้ดูดี นะคะ แต่บางคนเขาก็ แต่งเนื้อแต่งตัวตามอายุอะค่ะ บางครั้งก็ไม่ตามอายุนะ เพราะว่าแม่เพ็ญไม่อยากดูแก่ บางครั้งก็อยากจะทำตัวให้เป็นสาวมั่ง จะได้ดูสาว มันได้พลังงานอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ตัวอย่างคนนอร์เวย์นะ เขาไม่ได้ว่ากันนะ คนแก่อายุ80อ่ะ เดินข้ามถนนเมื่อวานเนี่ยไม่เป็นเห็นน่ะ เขาแต่งชุดสีขาวกระโปรงบานแขนสั้น และเป็นผ้าลูกไม้ด้วย ไม่เป็นกะได้เลยนะ ตีไปซะ อันนี้สมมตินะ 80 ปี เพราะว่าหน้าก็เหี่ยวมากเลย แต่เขากระฉับกระเฉง เนี่ยเขาแต่งตัวเขาไม่ได้สนใจใครเลย แค่ไม่เป็นนุ่งขาสั้นเนี่ย ก็ยังมีคนว่าไม่เหมาะสม คนหลายหลายจิตใจ แล้วก็หลายความคิด แม่เพ็ญก็ไม่รู้หรอก แต่แม่เพ็ญอะตามสังคมนะคะ อย่างเช่นแม่เพ็ญไปที่ทำงานสถานที่ หนึ่ง คือ เป็นสถานที่ ที่เขาแต่งตัวแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะ แม่เพ็ญก็แต่งตัวแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ แม่เพ็ญจำได้นะตอนที่อยู่กับอดีตสามีน่ะแม่เพ็ญก็ใส่เป็น ชุดแฉก ทำงานให้มันเข้ากับสังคมที่นั่น แต่งตัวแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้มันดูน่านับถือ ส่วนพ่อของเด็กนะคะตอนนั้นอดีตสามีทักว่า เธอไม่จำเป็นต้องแต่งแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หรอก เขาบอกว่าให้แต่งตัวตามสไตล์ของเธอ ให้เป็นตัวของตัวเองมันถึงจะเข้า เธอไปแต่งตัวแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ให้เหมือนพวกเขานั้น มันไม่เข้าสไตล์ของเธอเพราะมันไม่ใช่รสนิยมของเธอแกว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเรารู้แกรู้ว่าไม่เป็นฝืนเพราะว่าอยากจะเข้าสังคมนั้นๆนะคะ บางทีนะ ทำตัวยากเหมือนกันนะ คนเราบางทีน่ะ พยายามทำให้ถูก กลายเป็นผิด แต่บางคนทำแบบง่ายๆสบายๆ ไม่สนใจใครอะไรเงี้ย ความพยายามนี้ก็ทำให้เราเหนื่อยเหมือนกันนะ การที่จะวิ่งตามหาความถูกต้อง ให้มันถูกสำหรับทุกคนนั้นมันเป็นไปไม่ได้แม่เพ็ญก็นึกถึง อดีตสามีบอกแม่เพ็ญก็จะจำมาไว้ใช้ค่ะเขาบอกว่า ทำตัว ให้เป็นของตัวเอง แต่งตัวตามสไตล์ของตัวเอง ส่วนแม่เพ็ญนะไม่ได้ตามใครหรอกแต่เพียงแต่ว่าตามสังคม อยากจะให้มันเข้าสังคม แต่บางครั้งมันก็เหมือนกับฝืนเหมือนกันนะเข้าสังคมอ่ะ จะเป็นคุณยายหรือไม่คุณยายก็แล้วแต่อยู่ที่นอร์เวย์เนี่ยไม่ว่ากันนะ จะแต่งตัวยังไงก็ช่างขอให้มันเข้ากับสังคมหน่อย คุณลุงยังบอกเลยว่าแต่งตัวยังไงก็ได้ ขออย่าแก้ผ้าเดิน <laughs> แกว่าอย่างนั้นแต่ความจริงคุณลุงเขาก็ชอบคนแต่งตัวค่ะ เขาก็พูดเหมือนกันว่าไม่แต่งหน้าไม่แต่งตาไม่แต่งตัวมันก็สวยอยู่แล้วแต่พอแต่งเข้าจริงๆแกก็ชอบ แกก็ชอบแกก็ชม ที่รู้ว่าชอบนั้นเพราะว่าแกชม <laughs> ถ้าแกไม่ชม ก็ไม่รู้ว่าแกชอบไม่ชอบ เพราะว่าแกมักจะพูดว่า ธรรมชาติมันสวย แม่เพ็ญอยู่นอร์เวย์แม่เพ็ญก็คิดว่าแต่งตัวยังไงก็ได้ แต่ขอให้มันใช้ได้ให้มันดูดีให้ยกย่องหน้าตาคนที่อยู่ด้วยกันคนที่อยู่ด้วยกันไม่อาย ก็ใช้ได้แล้วค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้แม่เพ็ญก็มาพูดเรื่องการแต่งตัวการทำตัวนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ ทำตัวเป็นเด็ก หรือว่าแก่ แล้วแต่ก็ยังทำตัวเป็นเด็ก แต่คนแก่กับเด็กนิสัยเหมือนกันจริงๆนะ FC มาบอกว่าคนแก่น่ะ เวลาอายุมากๆแล้วก็จะเหมือนเด็ก อันนี้ใช่ค่ะแม่เพ็ญคิดว่าทุกคน ก็น่าจะรู้นะว่า คนแก่เวลาแก่ตัวไปเขาจะเหมือนเด็ก นิสัยเขาก็จะงอนๆแล้วก็จะกลับมาแต่งตัวเหมือนเด็กเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ แม่เพ็ญเห็นคนแก่เขาแต่งเมื่อวานเนี่ย แม่เพ็ญก็นึกได้ เวลาเขาแก่เนี่ยเขาก็จะกลับมาเป็นเด็ก เขาถึงได้เข้ากันได้ ได้สังเกตไหมคะว่า คนแก่กับเด็กเนี่ยเข้ากันได้ เล่นกันกระนุ้งกระนิ้ง เข้ากันดีมากเลย โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนแม่เพ็ญคงจะมาพูด แค่นี้ เดี๋ยวกะว่าจะออกไปสักหน่อย จะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ รู้สึกว่าแดดมันเริ่มจะลดลงแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะ เจอกันโอกาสหน้าขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆทุกคนขอบคุณที่ให้กำลังใจ และติดตามชมแม่เพ็ญค่ะ โชคดีค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ